จิตวิทยาสะกดใจคน การที่คนเราจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบใครสักคนนั้นเป็นผลมาจากกระบวนการที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในระดับจิตใต้สำนึก และไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ แต่จากความจริงที่ว่าเราไม่รู้ตัวเลยในขณะที่เกิดกระบวนการเหล่านั้น จึงทำให้มันราวกับว่าเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุผล แต่หากคุณเรียนรู้กระบวนการทุกอย่างแล้ว คุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างผลกระทบต่อความคิด มีอิทธิพลโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ เพียงแค่คุณทำตามนี้ครับ ข้อหนึ่ง การที่เรารู้สึกชอบใครสักคน อาจจะมีอิทธิพลต่อความคิดของเราที่ว่า เขาคนนั้นมีเสน่ห์ทางกาย มากน้อยเพียงใดกับเรา เรารู้สึกว่าคนคนนี้มีเสน่ห์ หากต้องการให้ใครสักคนชอบคุณ ลองเข้าไปพูดคุยกับเขาในขณะที่เขากำลังมีอารมณ์ที่ดี รู้สึกตื่นเต้น ผ่อนคลาย ความรู้สึกเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดออกมาผ่านยังตัวคุณด้วย และเขาก็จะมีความรู้สึกในทางบวกต่อคุณด้วย ในบางครั้งการบอกว่าใครสักคนมีอารมณ์ที่ดีอยู่ก็เป็นเรื่องที่ง่ายครับ แต่บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป ดังนั้นถ้าหากคุณไม่แน่ใจให้มองดูไปที่ใบหน้าของเขาเป็นอันดับแรก ถ้าเขากำลังอารมณ์ดี เขามักจะกล่าวคำทักทายคุณด้วยรอยยิ้มอย่างเต็มที่ ดวงตาเบิกกว้าง ถ้าเขาทักคุณด้วยรอยยิ้ม เพียงแค่ที่เรียมฝีปาก รอยยิ้มที่ไม่ได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งใบหน้านะครับ นั่นหมายถึงรอยยิ้มที่เกิดจากการเสแสร้งทำโดยมารยาท และมักจะแสดงออกว่าเขากำลังอารมณ์ไม่ดี ก็อย่าเพิ่งเข้าไปพูดคุยนะครับ การสบตาเป็นสัญญาณที่แน่ชัดว่าเขาแสดงอารมณ์แบบไหนออกมา เพราะฉะนั้นเราจะสบตาตรงๆกับคนที่เรากำลังคุยด้วย ข้อสอง ยิ่งคุณมีปฏิสัมพันธ์กับใครสักคนมากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งชอบคุณมากขึ้นเท่านั้น ผลจากการวิจัยชี้ให้เห็นว่าการเผชิญหน้าซ้ำๆต่อสิ่งเร้าใดก็ตาม ในกรณีนี้ก็คือใครคนใดคนหนึ่ง จะนำไปสู่ความชื่นชมและความชอบมากยิ่งขึ้น ตราบใดที่ปฏิกิริยาในขั้นต้นไม่ได้เป็นไปในทางลบ ผลการศึกษานี้สามารถนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องทุกอย่างในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นคน สถานที่ สินค้า ทุกอย่าง เมื่อมีการเผชิญหน้าบ่อยครั้งขึ้น เราก็จะชอบสิ่งนั้นมากขึ้น ผลตอบรับทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางบวกมากขึ้น และนี่ก็คือเหตุผลที่บางบริษัททำไมใช้การโฆษณาแต่รูปภาพของสินค้า คือทำให้เราเนี่ยเห็นยี่ห้อและภาพซ้ำๆ เพราะว่าเราจะรู้สึกชื่นชอบ ไว้ใจมันเมื่อเราเห็นซ้ำมากขึ้น ข้อสาม เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนได้ ด้วยการเข้าใกล้ตัวพวกเขาให้มากขึ้น บางครั้งเรามักจะทำผิดพลาดไป ด้วยการทำตัวให้ดูลึกลับ โดดเดี่ยว หรือว่าไม่ว่างสำหรับใครบางคน แต่จากการทำแบบนี้นะครับ เราได้ทำให้โอกาสในการพูดคุยมันจางหายไป ผลการวิจัยสรุปไว้ว่า เราจะเป็นมิตรกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด และมักจะชอบเขามากกว่า เมื่อเขาอยู่ใกล้เราเป็นระยะเวลาที่นานมากพอ เนื่องจากว่าเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน ศึกษากันและกันมากขึ้น ข้อสี่ จากการวิจัยพบว่าเรามักจะชอบคนที่ชอบเรามากกว่า เมื่อเรารู้ว่ามีใครบางคนที่เขารู้สึกดีกับเรา เราก็มักจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าคบหามากขึ้นด้วย โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจึงต้องทำให้คนเป้าหมายของคุณเนี่ยทราบว่าคุณชอบและนับถือในตัวเขา คือแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณชื่นชมและชอบเขา ข้อห้า ผลจากการวิจัยพบว่าถ้าเราทำให้ใครคนใดคนหนึ่งมีความสัมพันธ์มีความรู้สึกชอบกันกับเรา อย่างค่อยเป็นค่อยไป มันจะได้ผลดีกว่าการทำให้ใครคนหนึ่งกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในทันทีทันใด ดังนั้นจงอย่ารุกใครสักคนจนเกินไป จนการที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เขาอึดอัดใจแบบชั่วข้ามคืน แน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ย่อมแย่ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่อยๆย้ายสเต็ปความสัมพันธ์ มันก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น ข้อหก มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยที่มีคนพูดไว้ว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกันจะดึงดูดกัน เพราะในความเป็นจริงแล้ว เราจะชอบผู้ที่คล้ายคลึงกับเรา และสนใจอะไรที่คล้ายกับเรามากกว่าจริงไหมครับ เราอาจจะรู้สึกสนใจในความแตกต่างของเขาที่ไม่เหมือนกับเรา แต่ความคล้ายคลึงกันและความมีอะไรที่เหมือนกันต่างหาก ที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยเกิดความชอบพอซึ่งกันและกัน สิ่งที่คล้ายกันจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันเข้ามา เมื่อคุณพูดกับเขา จงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่คุณทั้งสองคนรู้สึกเหมือนกัน เช่น สนุกเหมือนกัน ท้าทายเหมือนกัน เคยเจอเหมือนกัน และสิ่งที่ทั้งคุณและเขามีหรือว่าเป็นเหมือนกัน ข้อเจ็ด การที่ใครสักคนจะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับตัวคุณนั้น ขึ้นอยู่กับวิธีการที่คุณทำให้เขารู้สึกเกี่ยวกับตัวพวกเขาเอง คุณอาจจะใช้เวลาทั้งวันเพื่อทำให้เขาชอบคุณ และคิดถึงแต่เรื่องดีๆ แต่วิธีการที่คุณทำให้เขารู้สึกอย่างไรเมื่อได้อยู่ใกล้คุณต่างหากที่สร้างความแตกต่าง ก็คือเขารับประสบการณ์เมื่ออยู่ใกล้คุณ คุณเคยสังเกตบ้างไหมครับว่า คุณมักจะรู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้กับใครบางคนที่ชอบกล่าวชมคนอื่น มีน้ำใจอย่างแท้จริง และเป็นคนที่อบอุ่น ในทางตรงกันข้าม คุณเคยคิดไหมครับว่าช่างน่ารำคาญเหลือเกินที่ต้องใช้เวลาแม้เพียงห้านาที อยู่กับคนที่น่าอึดอัด ชอบจับผิดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา คนพวกนี้ดูเหมือนว่าจะสูบพลังความมีชีวิตจากตัวคุณ เมื่อคุณสามารถทำให้เขารู้สึกดีแล้ว การทำให้เขาชอบคุณก็ไม่ใช่เรื่องยากเสมอไปครับ ข้อแปด ความเข้าอกเข้าใจกันจะก่อให้เกิดความไว้ใจ ทำให้คุณสามารถสร้างสะพานเชื่อมทางใจกับพวกเขาได้ เมื่อคนสองคนพูดจาในเรื่องเดียวกัน มักจะทำให้การพูดจานั้นเป็นไปในทางบวก รู้สึกผ่อนคลายมากกว่า เช่นเดียวกันกับการที่เรามักจะชอบใครบางคน ที่สนใจในเรื่องเดียวกับเรา สิ่งเดียวกับเรา และรู้สึกชอบเขาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาทำเหมือนกับที่เราทำด้วย คิดด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเขาแสดงท่าทางอย่างเดียวกับที่เราทำ หรือว่าใช้คำพูดที่เราพูด เราก็มักจะรู้สึกชอบเขาโดยปริยาย ข้อ เก้า หากคุณเลียนแบบท่าทางอาการเคลื่อนไหว รวมไปถึงวิธีการพูด ความเร็วในการหายใจ เขาจะรู้สึกว่าเขาคล้ายคลึงกับคุณโดยอัตโนมัติครับ ข้อ สิบ เราจะไม่ชอบใครบางคนมากขึ้น หลังจากที่เขาได้สร้างความเสียหายให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางกายและทางใจ ข้อ สิบเอ็ด ถ้าคุณสามารถทำให้เขาช่วยทำอะไรเล็กน้อยให้ นั่นจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ดี และอบอุ่นกับคุณได้ บ่อยครั้งเมื่อเราพยายามทำให้ใครสักคนชอบเรา เรามักจะทำผิดพลาดด้วยการทำสิ่งดีให้กับเขา และแม้ว่าเขาจะชื่นชมคุณในความมีน้ำใจของคุณ และคิดว่าคุณเป็นคนที่ดี แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาชอบคุณมากขึ้นเลย จริงอยู่ครับที่เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่น่าคบมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดก็คือ คุณอยากให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณ ไม่ใช่แค่คิดว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งเท่านั้น วิธีการนี้จะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อ เขาเป็นฝ่ายช่วยทำอะไรให้กับคุณบ้าง ไม่ใช่เมื่อคุณเป็นฝ่ายช่วยทำอะไรให้กับเขา เพราะฉะนั้นจงเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายเขาได้ช่วยเหลือคุณบ้าง เพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกชอบคุณ ใครก็ตามเนี่ยเวลาที่ช่วยอะไรใครสักคน จะรู้สึกชอบอีกคนโดยอัตโนมัติ ข้อ สิบสอง การมองเห็นคนที่คุณชื่นชมทำบางสิ่งที่โง่เขลาหรือว่างมงาม จะทำให้คุณชอบเขามากยิ่งขึ้น การเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและมั่นใจ กลับไม่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการ ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อกัน นั่นหมายความว่ามันแทบจะไม่ทำให้ผู้อื่นชอบคุณมากขึ้น หรือคิดในแง่บวกเกี่ยวกับตัวคุณเลย เมื่อคุณต้องการให้ใครก็ตามรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหา ให้ทำอะไรบางอย่างที่น่าอับอาย แล้วทำเป็นยิ้มเขินอาย อย่าทำเป็นไม่สนใจหรือว่าเสแสร้งว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น การทำตัวเองให้เป็นที่ขบขันของคนอื่น จะช่วยเชื่อมโยงคุณเข้ากับคนเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณได้แสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณไม่ได้จริงจังกับตัวเองจนเกินไป พวกเขาจะรู้สึกใกล้ชิดคุณมากขึ้น และอยากอยู่ใกล้ตัวคุณมากขึ้น ไม่มีใครชอบคนที่ขี้อวดหรอกครับ ประโยคนี้สื่อให้เห็นถึงคนที่นึกถึงแต่ตัวเอง และภาพลักษณ์ของตัวเองเป็นสำคัญ จนต้องเสแสร้งว่าเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลา การต้องคอยทำให้คนอื่นรับรู้ว่าคุณดูดีและเป็นจุดเด่น เป็นการให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนเกินไป และมันอาจจะหมายถึงความมั่นใจจอมปลอมนะครับ นั่นเองครับทำให้เขาเนี่ยไม่ชอบคุณ ลักษณะนี้เนี่ยจริงอยู่ที่เราคิดว่าคนจะชอบคนที่มีความมั่นใจ แต่เชื่อนะครับ คนชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองครับ ดังนั้นการไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนเกินไป และยอมรับในความผิดพลาดของเรา แสดงให้โลกเห็นว่าเรามีความมั่นใจ สิ่งนี้มันดีที่สุดแล้วครับ ข้อ สิบสาม ไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้กับคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรอกนะครับ รวมถึงคนที่เจ้าอารมณ์ ขี้โมโห ฉุนเฉียวอยู่บ่อยๆ เราทุกคนต่างมองหาคนที่ชื่นชมคนที่มีมุมมองทัศนคติบวก อบอุ่น มีวิถีการดำเนินชีวิตที่ดี มีความสุขจริงไหมครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่ทัศนคติลบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งปวดหัวนะครับ ข้อ สิบสี่ อยู่ใกล้กับคนอื่นให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะว่าความใกล้ชิดจะก่อให้เกิดความชอบ มีปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ความเกลียดชัง และเมื่อคุณจะพูดกับใคร ให้ดูอารมณ์เขาซะก่อน ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีก็อย่าเพิ่งพูด เมื่อคุณเนี่ยต้องการสร้างความรักใคร่ชอบพอซึ่งกันและกัน หมายถึงเพื่อนนะครับ หรือว่าลูกค้าก็ได้ ให้คุณชื่นชม หรือว่าแสดงความนับถือเขาในบางเรื่อง รวมถึงพูดในเรื่องที่เขาสนใจ ข้อ สิบห้า จงปล่อยให้เขาทำเรื่องง่ายๆ อะไรก็ได้ครับที่มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเป็นกรณีพิเศษ แต่คุณต้องมั่นใจได้ว่านั่นไม่ได้เกิดจากความรู้สึกที่เป็นภาระหน้าที่ การทำแบบนี้จะทำให้เขาเกิดแรงจูงใจ ให้เขาชอบคุณมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว คือคนเราเนี่ยอยากจะเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างเพื่อใครสักคน นั่นหมายถึงบ่งบอกถึงตัวตนของเขา ยิ่งทำให้เขาชอบคุณมากขึ้นครับ ข้อ สิบหก คนเรามักจะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่มีความมั่นใจ จงแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจคุณด้วยการกล้าที่จะหัวเราะ หรือว่ายิ้มให้กับตัวเอง และไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนเกินไป คือเป็นคนที่ผ่อนคลาย จนคนอื่นเนี่ยกล้าที่จะเข้าใกล้ ยิ่งคุณแสดงความมีน้ำใจอบอุ่น ทัศนคติดี ผ่อนคลายมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น คนอื่นก็จะชอบเข้าหาคุณ ข้อ สิบเจ็ด สร้างการปลุกเร้าทางอารมณ์ เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการชวนสาวไปออกเดทได้มากกว่าปัจจัยอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นทรงผม การแต่งตัว หรือว่าหน้าที่การงานที่ดีครับ เพราะรากฐานของพฤติกรรมมนุษย์คือ เมื่อร่างกายของคนเราหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา ความรู้สึกสนใจและความปรารถนาทางเพศของคนที่อยู่รอบข้าง มักจะเกิดขึ้นตามมาด้วยครับ โดยอัตโนมัติ เมื่อสิ่งเร้าระหว่างเรื่องเพศและความรุนแรงมารวมตัวอยู่ด้วยกัน มันจะสามารถกระตุ้นให้ความตื่นตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งจะนำไปสู่แนวโน้มการใช้ความรุนแรงและความก้าวร้าวในการมีเพศสัมพันธ์ ข้อ สิบแปด เรามักจะคิดกันว่าความอ่อนเยาว์เป็นปัจจัยหนึ่งของเสน่ห์ทางร่างกาย แต่ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องยังดูหนุ่มสาวก็ได้ เพียงขอให้คุณทำตัวให้อ่อนกว่าวัยเข้าไว้ก็พอแล้ว แม้แต่บางเรื่องที่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีผลเช่น อากัปกิริยาและลีลาท่าเดินของคนคนหนึ่ง ก็อาจจะมีบทบาทสำคัญต่อการที่เราตัดสินใจว่าเขาดูอ่อนเยาว์มากน้อยเพียงใด แน่นอนครับว่าท่าทางการเดินสามารถที่จะมีอิทธิพลต่อความสนใจในตัวคุณได้ คนเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อคนที่มีท่าเดินกระฉับกระเฉงมาก มากกว่าคนที่ทำตัวดูราวกับว่าเป็นคนแก่ แก่กว่าอายุ ไม่ว่าคุณจะมีอายุจริงเท่าไหร่ หรือว่าเป็นสภาพเพศใดก็ตาม จริงๆแล้วความยืดหยุ่นของท่าเดิน ความกระฉับกระเฉงทำให้คุณสามารถดูหนุ่มสาวได้ ข้อ สิบเก้า เวลาที่คุณจ้องมองตาใครสักคน สามารถที่จะทำให้เขาคนนั้นตกหลุมรักคุณได้จริงๆ ชอบคุณได้มากขึ้น เมื่อคุณสนทนาอยู่กับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าการฟังนะครับ การจ้องมองตาใครสักคนด้วยความจริงใจ จะทำให้ใครสักคนรู้สึกว่าชอบคุณครับ ข้อ ยี่สิบ เมื่อคุณต้องการให้ใครสักคนรู้สึกสนใจในตัวคุณ สิ่งที่คุณควรจะทำมากที่สุดก็คือ การไปพบเขาเพียงคนเดียวในครั้งแรกครับ หรือว่าไปพร้อมกับใครสักคนที่เป็นบุคคลที่น่าสนใจ และเป็นเพศตรงข้ามกับคุณ เพราะว่าเรากำลังจะใช้กฎแห่งความแตกต่าง และกฎแห่งความเกี่ยวโยง เรามักจะไม่ค่อยตัดสินคนจากตัวของเขาเอง แต่ตัดสินโดยจากที่ดูที่ความแตกต่างระหว่างเขากับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราพบกับใครสักคนเป็นครั้งแรก เราจะมองและคิดเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของคนคนนั้น โดยเปรียบเทียบกับคนที่เขาอยู่ด้วย มีงานวิจัยได้ศึกษาว่าผู้ชายที่เพิ่งดูรูปนางแบบสวมชุดว่ายน้ำมาใหม่ๆ จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนอื่นหรือแม้แต่ภรรยาตัวเอง มีเสน่ห์ดึงดูดใจลดน้อยลง นี่เป็นหนึ่งในความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ที่เรามักจะทำกัน ก่อนที่ใครคนนั้นจะมีโอกาสได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ และก่อนที่คุณจะมีโอกาสใช้วิธีอื่นๆ เพื่อโน้มน้าวใจพวกเขา เขากลับเป็นฝ่ายตัดสินคุณที่รูปร่างหน้าตาเป็นสิ่งแรก ดังนั้นจงทำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ อย่าไปพร้อมกับคนที่ดูน่าสนใจมากกว่าตัวคุณที่เป็นเพศเดียวกัน เมื่อคุณต้องการจะให้ใครสักคนสนใจในตัวคุณ เมื่อคุณไปพบเขา ซึ่งโดยทั่วไปแล้วหมายถึงเฉพาะในครั้งแรกเท่านั้น อย่าไปพร้อมกับคนที่หน้าตาไม่น่าดูเอาซะเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม ทั้งนี้เป็นเพราะว่าผลจากกฎแห่งความเกี่ยวโยงมันจะทำให้คนเรามองเห็นคนทั้งกลุ่มเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันทั้งหมด และมองไม่เห็นตัวตนของแต่ละคน ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็คือไปตามลำพัง หรือว่าไปพร้อมกับเพศตรงกันข้าม ซึ่งเป็นคนที่น่าสนใจ เหตุผลที่คุณสามารถอยู่ร่วมกับเพศตรงข้ามที่มีเสน่ห์ได้ก็เพราะว่ากฎแห่งความเกี่ยวโยงจะมีผลเหนือกฎแห่งความแตกต่าง เมื่อสมาชิกของกลุ่มมีความแตกต่างกันมากกว่าความคล้ายคลึงกัน กล่าวอีกในยะหนึ่งก็คือ ความมีเสน่ห์ของคุณจะได้รับการส่งเสริมโดยคนคนนี้ เนื่องจากคุณถูกมองว่าเป็นส่วนเดียวกันกับพวกเขาด้วย ข้อ ยี่สิบเอ็ด คุณควรจะใช้เทคนิคนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อจำกัดในเรื่องของรูปร่างหน้าตา เพราะคุณจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่จริง ผลการวิจัยชิ้นหนึ่งชี้เห็นว่าหญิงสาวที่ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับผู้ชายจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากขึ้น ถ้าความภาคภูมิใจในตัวเองของเธอถูกทำให้ลดลงไปชั่วคราว เมื่อเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่ไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้เลย คุณคงไม่ต้องถึงกับจงใจให้ใครสักคนรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองครับ แต่ถ้าคุณรู้ว่าคนคนนี้เพิ่งถูกปฏิเสธมาหมาดๆ คุณก็ควรจะรู้ไว้ว่าคุณจะดูน่าสนใจสำหรับเธอมากขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่เธอกำลังมีความภาคภูมิใจในตัวเองสูง กฎนี้แสดงถึงปรากฏการณ์สะท้อนกลับที่ปรากฏเห็นอยู่บ่อยๆ เมื่อใครคนหนึ่งตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่างรวดเร็วทันที หลังจากที่เพิ่งเลิกคบกับอีกคน ซึ่งมักจะไม่ใช่คนประเภทที่เธอจะออกเดทด้วย ภายใต้สภาวะการปกติ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการเข้าหาเธอขณะที่เธอกำลังอยู่กับคนอื่นที่มีความน่าสนใจมากกว่าเธอ ผลการวิจัยสรุปว่าเมื่อเราอยู่ใกล้กับกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่าหน้าตาดีกว่าเรา เรามักจะมีความมั่นใจในตัวเอง และรูปร่างในหน้าตาของเราลดลงไป เมื่อความภาคภูมิใจในตัวเองกำลังอยู่ในภาวะถดถอย เราก็มักจะเห็นว่าคนอื่นน่าสนใจมากขึ้นครับ ดังนั้นเมื่อใดที่เธอคนนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเกี่ยวกับตัวเอง จงเข้าไปจีบ และแสดงความเป็นมิตรกับเธอ แต่ขอเตือนไว้ในเรื่องของกฎธรรมชาติมนุษย์ที่ว่า คนเรามักจะต้องการในสิ่งที่ไม่อาจจะไขว่คว้ามาครอบครองได้ และคนเรามักจะชอบในสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามเพื่อให้ได้มันมา คุณสามารถป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎข้อนี้ได้ โดยอย่าทำอะไรให้ประเจิดประเจ้อมากนะครับ รวมทั้งให้แสดงความสนใจและใส่ใจว่าคุณเนี่ยสนใจเขา แต่ก็อย่ามากจนเกินไป ผลการวิจัยแสดงว่าเมื่อเรารู้ตัวว่ามีใครบางคนชอบเรา มันจะปลุกเร้าความรู้สึกโรแมนติกขึ้นในตัวเราขึ้นมา ไม่เพียงแต่เราจะชอบคนที่ชอบเราเท่านั้น แต่เราจะรู้สึกสนใจคนที่เรารู้ว่าเขาสนใจเรามากขึ้นด้วยครับ นั่นเป็นเพราะว่าองค์ประกอบสำคัญของความรู้สึกรักใคร่ก็คือความคาดหวังนั่นเอง ถ้าเขาไม่แสดงความสนใจในตัวเราแม้แต่นิดเดียว คุณอาจจะมองเห็นว่าเขาคนนี้มีเสน่ห์ แต่จะไม่พัฒนาไปสู่ความรู้สึกสนใจอย่างจริงจัง และความปรารถนาอย่างแรงกล้า ความคาดหวังปูทางไปสู่ความรู้สึกโรแมนติกที่มีความรุนแรงมากกว่า การพบว่าใครบางคนชอบเราทำให้เรามีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์นั้นมีความเป็นไปได้ครับ และจะทำให้ความรู้สึกของเราที่มีอยู่รุนแรงต่อเขามากขึ้นตามไปด้วย ยี่สิบสอง การพูดจากับใครสักคนหรือแม้แต่การมีปฏิสัมพันธ์ขณะที่เขามีความตื่นตัวทางอารมณ์สูงหรือว่ามีความผ่อนคลายทางอารมณ์จะช่วยให้เรามีการสนทนาที่ดีมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีได้ การรับรู้ถึงความมั่นใจในตัวเองรับรู้ถึงความอ่อนเยาว์ในตัวเองช่วยเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับคุณได้คุณอาจจะปรับในเรื่องของท่าเดินท่ายืนท่านั่งที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองได้ คุณสามารถพัฒนาความรู้สึกรักและชอบกับใครสักคนได้ถ้าคุณตั้งใจฟังพวกเขาและจ้องมองตาพวกเขา เราจะรู้สึกว่าคนอื่นดูน่าสนใจมากขึ้นในช่วงเวลาที่เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง การเข้าหาเขาในขณะที่เขากำลังรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเองจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นครับ เมื่อเขาเริ่มชอบคุณแล้วจงทำตัวคุณให้มีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น ด้วยการบอกให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกสนใจในตัวพวกเขา ยี่สิบสาม กลยุทธ์วิธีหนึ่งที่ทำให้ใครก็ตามรู้สึกว่าประทับใจในตัวคุณชอบคุณแม้ว่าจะพบเจอกันครั้งแรกก็คือจงยิ้มเข้าไว้ครับ การยิ้มทำให้เกิดสิ่งที่ทรงพลังสี่อย่างก็คือมีความมั่นใจมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นกับคนรอบข้างและตัวเองมีความกระตือรือร้นและที่สำคัญที่สุดมันแสดงออกถึงการยอมรับ เราเชื่อว่าคนที่มีรอยยิ้มเป็นผู้ที่มีความมั่นใจและจริงใจครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยประมาทหรือว่าไม่แน่ใจเกี่ยวกับตัวเองหรือใครก็ตามเรามักจะยิ้มไม่ค่อยออกเช่นหน้าบึ้งตึงจริงไหมครับ การยิ้มจึงเป็นการสื่อความหมายที่ดีที่สุดถึงความสุขของตัวเองและส่งต่อถึงคนอื่นด้วย ยี่สิบสี่ ความประทับใจเมื่อพบกันครั้งแรกนั้นเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่เรียกว่าปรากฏการณ์แรกเริ่มนั่นหมายความว่าเมื่อเราเจอใครสักคนและเราตีความหมายการกระทำใดๆของใครสักคนก็ตามแล้วเราเนี่ยก็สร้างภาพลักษณ์ของคนคนนั้นในหัวเราเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราสร้างภาพลักษณ์ที่ดีตอนที่เราพบเจอกับใครสักคนครั้งแรก คนคนนั้นเนี่ยเขาก็มักจะประเมินการกระทำในอนาคตของคุณด้วยจิตใจที่อ่อนโยนกว่าความเป็นจริงครับจะเรียกได้ว่าถ้าเขามีภาพลักษณ์ที่ดีกับเราในครั้งแรก เวลาเจอกันครั้งต่อไปเขาจะเหมารวมเลยว่าคุณนิสัยดีครับและเป็นที่น่าไว้ใจด้วย หากคุณเองตั้งใจทำช่วงเวลาเริ่มต้นให้ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะพูดอะไรหลังจากนั้นก็ไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะคุณได้ทำให้เขาประทับใจไปเรียบร้อยแล้วครับ และนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่การยิ้มหรือแม้แต่การรับฟังการจ้องตามีความสำคัญอย่างมาก คุณสามารถทำได้ในทันทีทุกครั้งที่มีบทสนทนา และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่อาจจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อการรับรู้อันดับแรกของเราก็คือ ความสามารถในการระลึกถึงข้อมูลและการปูพื้นหรือว่าการพรามมิ่งครับ มีการสาธิตให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วครับว่ายิ่งเราระลึกถึงความเชื่อและความคิดได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผลต่อการตอบรับรู้ของเรามากเท่านั้น ถ้าคุณต้องการให้ใครสักคนประทับใจย่อมเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณครับถ้าเขาเพิ่งจะได้สัมผัสกับคำที่มีความหมายในทางบวกถ้าคุณไปสมัครงานคุณควรเตรียมประวัติย่อของคุณไปด้วยการใช้คำคุณศัพท์ที่มีความหมายดีๆเช่นรักความถูกต้องอารมณ์อ่อนโยนกล้าตัดสินใจ แทนที่จะบอกว่าคุณเป็นใครและมีความสามารถอะไร ถ้าหากว่าคุณเลือกใช้ภาษาที่มีความหมายหนักแน่นเฉพาะเจาะจงเป็นไปในแง่บวกเพื่อสื่อสารอย่างชัดเจนมันจะแสดงออกถึงความสามารถที่พิเศษของคุณคนอื่นจะชอบคุณได้ในทันทีครับ ยี่สิบห้า คนเรามักจะต้องการได้ในสิ่งที่ไม่อาจจะเอื้อมถึง การทำตัวให้พร้อมเสมอสำหรับใครบางคน อาจจะทำให้คุณค่าของตัวคุณลดน้อยลงไป นี่ไม่ใช่กลอุบายหรือว่าเกมที่คุณจะต้องเล่นครับ แต่เป็นเพียงแค่กลไกการทำงานของพฤติกรรมมนุษย์เท่านั้น ความมีเสน่ห์ดึงดูดใจไม่สามารถกำหนดค่าได้ตายตัว นั่นหมายความว่าการที่คนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณนั้น ส่วนใหญ่แล้วถูกตัดสินมาจากสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่จากสิ่งที่คุณคือใคร หรือว่ามีรูปร่างหน้าตาอย่างไร อะไรที่มีมากจนเกินไปก็จะดูไร้ค่าครับ และสิ่งที่หายากจึงมีค่ามากกว่า เป็นที่ต้องการ เมื่อคุณคบหากับใครสักคน คนที่คุณไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ คุณมักจะว่างเฉพาะเวลาที่คุณไม่มีเวลาจะทำอะไรจริงๆ แต่เมื่อคุณพบกับคนที่คุณรู้สึกชอบจริงๆ คุณจะทำตัวเองให้ว่างอยู่ตลอดเวลาจริงไหมครับ ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นเขาชอบคุณ ถูกต้องแล้วครับที่คุณจะต้องพยายามอยู่ใกล้ๆเขาบ่อยๆ แต่จงจำไว้ว่าความชอบเป็นพื้นฐานของทุกความสัมพันธ์ หมายความว่าเมื่อคุณได้ก้าวข้ามขั้นตอนของความรู้สึกชอบมาแล้ว ก็คือคนคนนั้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะหลงรักคุณเข้าแล้ว แล้วความสัมพันธ์ก็ได้งอกงามขึ้น จนเป็นอะไรที่จริงจังมากขึ้น ถึงตอนนั้นเองที่คุณจะต้องเริ่มจำกัดเวลาว่างสำหรับพวกเขาให้น้อยลง เพื่อทำให้ตัวคุณเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้น ในความสัมพันธ์ของคุณ คุณจำเป็นต้องมีมุมมองที่หลากหลายด้วยนะครับในชีวิตจริง หากเราได้รับความสุขจากเพียงแหล่งเดียว เรามักจะทุ่มเทใจและคุณค่าให้ความสำคัญกับมันมากจนเกินไป คุณควรจะหาสิ่งอื่นที่มีความหมายในชีวิตคุณบ้าง นอกเหนือจากเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อที่เขาจะได้ไม่กลายเป็นโลกทั้งหมดของคุณ สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องรู้สึกเติมเต็มในชีวิตด้านอื่นๆด้วย เช่น เล่นกีฬาหรือว่าไปทำงานอดิเรกซะบ้าง ซึ่งก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตตามมุมมองที่สมเหตุสมผลได้ด้วย ไม่ใช่ว่ายึดติดกับความรักหรือความชอบ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยเอาความสุขฝากไว้กับใครสักคนเพียงคนเดียว เวลาที่เขาไม่หยุดตรงนั้น เราจะเศร้าใจมากๆเลยครับ เวลาที่คุณไม่ได้ยึดติดกับใครสักคน ที่เขาอาจจะเป็นแหล่งความสุขให้กับคุณเพียงแค่คนเดียว มันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ครับ คือคุณเนี่ยไม่ได้ว่างมากพอที่จะต้องเอาโลกทั้งใบของคุณเนี่ยไปฝากไว้กับใคร เวลาที่คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเอง นั่นแหละครับทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น คนส่วนใหญ่มักจะไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เป็นของตาย ถ้าเราทำตัวเสมือนเป็นของตาย เมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นเช่นนั้น คนอื่นจะไม่เห็นคุณค่าของคุณ ความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสักคนมองเห็นคุณเป็นของตาย เขาจะเริ่มถอยห่างคุณ ไม่เห็นคุณค่า แล้วก็จะเริ่มมองหาคนอื่น เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวแบบมีเวลาเป็นของตัวเอง มีพื้นที่ตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่เขาวิ่งไล่ล่าคุณ รวมถึงคุณมีเสน่ห์มากขึ้น หากท่านใดเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบ เอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบ เอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบ เอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ